ว่าไงทุกคน คลิปที่แล้วพื้นที่เต็ม เพราะอัดคลิปไอหนึ่งชั่วโมงไป ทำให้คลิปที่แล้วก็ชนะไปแบบไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะคลิปมันแค่เจ็ดนาที เราก็ไม่เอามาลงหรอก คลิปไม่มีคุณภาพ ก็จะให้ดูว่าตาที่แล้วเราเล่นอะไร เราเล่นเอลสูเหมือนเดิม เราก็ชนะด้วยสกอร์สิบสองสี่ โดยที่เราได้ เอ็ม วี พี เราเป็นคนแบก แต่ดันโดน คนนี้ ซีกิเนอร์ ช่างมัน โดนกับนี่กับนี่ด่าว่าคิว แล้วไม่รีบจบป้อม ซึ่งมันก็จริงก็เล่นกับน้องชาย กับพี่ชาย พี่พี่น้องกันอะ แต่ก็ไม่ต้องมาสนใจ สนใจแค่ว่าชนะก็พอ แต่ผมพูด แล้วผมจะพูดทำไมว่าเขาด่าผม เออช่างเถอะ เอาไปนว่าเราจะมาเล่นอีกตาหนึ่งแบบ solo rank ครบจบในที่เดียวได้ดาวแล้วเสียดาว ว้าว บ้าจริงๆ เราจะคอนกันไหมมาดูกันในซีซั่นนี้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก
เพลงต้องมาแล้วแหละ ฟาร์มป่า ออกไป อย่าหยิบมันเล่น ทีนี้จะแบนแล้วก็แบนไป เออ ฟังเพลงกันหน่อยดีกว่า ก็ผมจะแรนดอมเพลง เพราะงั้นสั่งไม่ได้ ผมไม่ได้ไลฟ์สด
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
ขอมา Hey yo bro ห้าวินี่กดนาคอสเลยนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้เจ๋ง ไม่ต้องสับเปลี่ยนเยอะ เพลงเลย ตุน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 และ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไม่ใช่เพลงไทย ไม่ใช่เพลงอังกฤษ เวียดนามมั้ง สุ่มมั่วๆนะ ผมไม่ผิดนะ ถ้าคลิปนี้มันเพลงมันแย่ก็ ผมก็ไม่รู้ ถ้าติดลิขสิทธิ์ก็ ก็ไม่รู้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แต่แม่จะโดนใน TikTok เพลงนี้มันเยอะ ผมก็เลยมาใส่ในเพลงเพลงอ่าใน playlist ด้วยไอเพลงนี้ ถ้าเพลงดังไปก็ดูแค่เกมไม่ต้องฟังผมก็ได้ ฟังแค่เพลงกับเกมไป
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
<coughs> เพราะว่าเพน ซิลเป็นอมตะใช่ปะมันสามารถเกาะนาคอสได้ แต่เพนเกาะไม่ได้ ก็เลือกเพน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมคิดอย่างนั้นนะ ในความคิดผมอะคือมันเกาะตอนเรากลายเป็นร่างอมตะไม่ได้ มันเกาะไอ้ร่างนั้นอะ แล้วก็เราอยู่ห่างๆอะวาร์ปตามมาไม่ได้ด้วย ตอนมันใช้ ulti เพราะงั้นผมจะเลยจะหยิบเพน แล้วก็เรื่องของแวลฮามคือผมสามารถรอให้ ulti มันหายไปก่อนได้ แล้วค่อยเข้า เพราะว่าแวลฮามมาตีรัวมาก แล้วทีมเราเป็นยอน เราต้องรอ late ส่วนมีนะจะโดนช้างนาล้าง แต่ข้อดีคือแวลฮามต้องซอยหลายทีหน่อย แต่ท้ายเกมก็ยืนไม่อยู่อยู่ดี ส่วนเรื่องเตี่ยวเซียน ก็โดนช้างนาแก้ทางอีก ชาลอตก็ ถ้าตึงก็ตึง แต่ถ้าไม่ตึงก็แย่ แย่มาก ก็เกมนี้ฝั่งเราน่าจะได้เปรียบกว่า เพราะถ้าทีมตรงข้ามขาดช้างนาอะไรเงี้ยตัวใดตัวหนึ่งไปอ่ะ จะเล่นลำบาก ถ้าขาดช้างนาไปก็จะโดนมินะเรากับเตียวเซียนแน่ๆ แต่ก็ต้องรอเมียนติ ส่วนเวลฮามได้เปรียบยอน ก็แก้ทางกันไป แก้ทางกันมา ถือว่าสูสีกัน ดับผมก็แก้ทางหลายๆตัวได้อยู่ พอรับมือได้ รับมือได้หมดอะถ้าฝีมือถึง เพราะเพนต้องใช้ฝีมือนิดนึง
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
ถ้าเป็นอมตะ
โอวี
โดนรับมันก็รับ damage ไม่เยอะ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ก็ไฟฟ้า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ถ้าเดินลึกๆเพิ่มเติมสิ่งของในที่ออกเป็นไฟผมก็ร้องไม่เป็นหรอก แต่ก็อยากทำเพลง ทำเพลง
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
ทำเพลงทำ คีปป่าชอบเกิดสามสิบวินาที นะ จริงด้วย ผมสามารถเล่นทุกตำแหน่งเลย แต่ก็ไม่เก่งสักทาง
การปฏิเสธถูกลบล้าง
โอ้ยดังไป เพลงอย่างดังเลย
พร้อมแล้ว กรุณาอยู่เงียบๆข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อตไฮ
อ่าซิลไม่น่ากลัว เรารีบเคลียร์ก่อนมันมา
การปฏิเสธถูกลบล้าง
รีบออกถุงเท้าดีกว่า
ดนตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดี ใช่ไหมล่ะ
ยังก่อนยิงหัวแวกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทันทันทัน แค่หาให้เจอแค่นั้นแหละ
กรุณาปรบ
เอาไม่ตาย ชื่อโป
ยินดีต้อนรับสู่วงออเคสตราของข้า
ต่อไปก็ซิล
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยผมโดนเล่นผมโดนเล่นอ่า
ขอโทษด้วย
ไม่น่าเลยไม่น่าห้าวเลยไม่น่าห้าวเลยโอ้โหพลาดใหญ่เลยเหมือนเงินเราก็สูญเสียเขาอยู่ ทำไมยอนกับชาลอตยืนด้วยกันน่ะ
การปฏิเสธถูกลบล้าง
งี้ก็แย่งเงินไงดีเลนบนมันคิดมันคิดอะไรกัน
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีซะอีก
ถ้าไม่เอาของซับมันก็แย่งเงินกันมาซับเลน
หายไปแล้วที่จะ
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ถ้าทันนะไม่ต้องขโมยบัฟแล้ว
An ally has been defeated.
อย่าเพื่อน ครัว ครัวครับครัว แบบห้องครัว
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
อ่าห้องครัว วาย มันจะโดนมันเล่นนั่นเนี่ย
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮ
มันก็แปลกๆอ่ะมันขึ้นไปบนทำไม เหมือนยอนนะด่ายอนกันแล้วดูดิกินขี้แล้ว แหมคนกินข้าว
พร้อมแล้ว
คนกินข้าวจะทำยังไงฮะรับผิดชอบมา ถ้าคนกินข้าวผมสลักข้าวขึ้นมาคุณจะทำยังไง ผมจะแจ้งความ ไล่คนดูผมทำไม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ว้าย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ถอยมาก่อนมันมีสแต็ก ไม่ฟังเลย
You have defeated an enemy.
มีหน้าเราตึงใช้ได้เนี่ย ดึงถูกจังหวะมากอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีซะอีก
ไม่
An ally has been defeated.
เก็บตัวหลุด ซับแรกซับไป เอ้ยลงมาล่างดีไม่ไหวนะเอ้ย
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ป่าโคตรแช่เลนล่างเลย ไม่ไหวนะเฮ้ย
ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์ พร้อมแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย โอ้ ไม่ไหวเปลี่ยนเพลงเถอะ
การแสดงสุด
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อาจจะโดนไอ้นี่แบนไอ้โดนลิขสิทธิ์ทางคลิปไว้เนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ละเมิดไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้
An enemy has been defeated. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี An ally has been defeated.
จริงเดินมั่ว แต่ไม่ได้เขาจะเล่นเป็นอย่างนั้นก็ได้
ยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม
ใครสอนเขาผมก็ไม่รู้
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
แต่ก็ทำใจ เล่นให้ดีที่สุดก็พอเราก็อย่าไปโยนกับเขานะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บอกใครเหรอบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะเคย
Tower has been destroyed.
พวกคุณเนี่ยเคยโยนก็ได้
การปฏิเสธถูกลบล้าง
ใช่ใช่ หาพวกหาพวก
An ally has been defeated.
ตอนนี้มารักกับเกิล เออ
Your team has destroyed a tower.
สบายบอ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ตู้ ไต
You have defeated an enemy.
แม้อยากอยู่ชาลอตเหรอ มีหน้าเราแย่ไหมอ่ะมันก็ไม่ได้แย่นะมีหน้าก็ก็สวยนะ
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
ไม่ชอบรุ่นนี้หรอ เฮ้ยเออมันแตกเต็มไม่ควรยุ่ง เฮ้ย ก็เพิ่งบอกไปว่าไม่ควรยุ่ง
Been defeated.
โปร่งโปร่งโปร่ง
You have defeated an enemy.
ถ้าเล่นกลางใครอยู่ เฮ้ยบร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทิ้งกิเลสกลางพัง
Your tower has been destroyed.
ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดี
เออช่างเถอะเรารอ late game ก็ได้เก่งกว่าแวนอยู่แล้ว carry เรา แค่ถ้ามันยิงถูกตำแหน่งอะนะถ้ามันไม่แหลมอะ มัวแต่ยิงแล้วเพื่อนถอยเรื่อยๆก็ไม่ได้ จะฆ่าซิวยังไงดี ตีบ้านมันดี ไม่ตีเลย เฮ้ยขี้ป่า เออช่างเถอะไม่เป็นไร ไม่เสียเวลา
ป้อมเลนมังกรของเรา
แป๊บนึง
Ultimate.
พร้อมแล้ว
Dragon and Slayer have evolved. Your tower has been destroyed. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Ultimate.
เก็บตัวหลุด
Double kill.
แล้วกลับมาดูป้อม
An ally has been defeated.
โอเค ไม่เป็นไร
Your team has destroyed a tower.
ป้อมล่างเหรอ เออเลือดใกล้ๆกับเคียงมันนะแต่มันไม่มาตาดิ
ดนตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดี
รอ นี่ก่อน
ยังไม่พร้อม
ใช่ไหมล่ะ
รวมตัว
รับ รับไม่ได้
An enemy has been defeated. ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เนี่ยต้องแมมตาไว้ก่อนลด damage
ยังไม่พร้อม
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ไม่
Shut down.
โถ่เว้ย ไอ้เพจไม่ไหวแล้วเฮ้ย ไม่ไหวเอ้ยแบกไม่ไหว มันไม่มีคนอีกคนหนึ่งมาช่วยอ่ะ อันนี้เป็น solo solo จริงๆอ่ะเจออะไรวะเนี่ย แต่ขอไม่ประจานแล้วก็ไม่แบนด้วยว่าคือใคร สมควร อย่าไปซ้ำเติมเขานะ คนเราเปลี่ยนกันได้ อาจจะผู้เล่นใหม่ก็ได้เราก็ต้องทำใจ
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม
เพราะ ก็มีคนรุ่นหลังๆมาเล่นเกมอยู่แล้ว
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
แม้จากปากของเรา
กรุณาอยู่เงียบๆ
มันอ่อน ก็นั่นแหละ
ช่วยดูปฏิเสธ
เราก็
ถูกลบล้าง พร้อมแล้ว ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
เฮ้ยมังกร
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
สวยมาก เก็บ
Defeated an enemy.
ตายเพราะนาฬิยาเนี่ยบ่อยแล้วต้องเก็บ
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
เฮ้ยติด คิดว่าได้ปะ ได้ไหวชัวร์
หายไปแล้ว
Your team has destroyed a
เออไม่ได้อ่า ได้ป่า
ขอโทษด้วย
ไม่คุ้มอย่างแรงนี่หว่า ลืม เพิ่งนึกได้ดอยเซอร์เคยบอกไว้ ถ้าเกมนำอย่าไปตายให้กับทีมตรงข้ามเราไม่คุ้ม เขาได้เงินเยอะกว่าคันนี้เงินตามเรา เขาจะสู้เราได้ ใช่ แต่ได้ป้อมว่ะ
Team has destroyed a
หวานเจี๊ยบ
An
เฮ้ย damage คุณอยู่ไหนโอเคขอโทษที่ด่า
An enemy has
ไม่ทำน้องว่าด่าแต่เป็นการถาม เก่งครับ เป็นกำลังใจ
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม
สิบห้าทีฮะ ทำไมตานี้แม่นนานจังหรือว่าตอนหลังๆเรามีคนช่วยมันเลยไหว อิสุวง ห่างกันสองพัน
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ลาดไม่ได้ด้วยนะ
การปฏิเสธถูกลบล้าง
โอ้แล้วไปนั่นทำไมคนเดียว
An ally has been defeated.
เชื่อดิเอาดาร์ก ใครจิวอ่ะ
ช่างเป็นภาระ
โอ้ไม่ไหว
You have been defeated.
ไม่ไหว มันนั่นไปทำอะไร ไม่ไหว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 ยังแรง
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่ไหว ผมไม่ไหวอ่ะ ไม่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 ไหวไม่ไหวไม่ไหว พังสักทางยังไม่ได้เลยอ่ะ ก็ดีนะ ทีมนี้ก็ดีนะ แม่งเอ้ยย้อน ไปยืนตรงไหนก็ได้ที่ตีฟรีได้ไหมเนี่ย
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม
An ally has been defeated.
มันไม่ตายสักตัวนะ ถามจริง
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
โอ้โหไม่ตายสักตัว
Your tower has been destroyed.
อย่าเพิ่งใจเสีย เพื่อนเปิดแล้ว
An ally has been defeated.
ปล่อยติปุ๊บ มันหมดอติเท่ากับเกมหมดครับ
Enemy double kill.
มีใครอยาก
Triple kill. An ally has been defeated.
หายไปไหนวะ
พร้อมแล้ว
ตอนนี้ไม่มีใครหยุดอยู่แล้ว อยู่เว้นเวลฮาม ถ้ามาช่วยกันมันหยุดผมอยู่ ใจเย็นพี่ใจเสีย เออ เออ อ๋อ
Down.
โทษนะโทษโทษโทษไม่ได้ตะโกนเลย เฮ้ย มัน solo rank อ่ะไปตกไป Diamond เหรอ ไม่ใช่แม่ เอา damage กายภาพทำไม อันนี้ถูกแล้ว สิบเก้า หกสอง โคตรเอาแต่คิวอะ แบตจะหมดแล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยวหมดเลยเหรอ และยอนมันรวยกว่าด้วยแต่คิวน้อยกว่า ฮะ
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม
นี่ผมเห็นอะไรอ่ะ เอาแข็งมาเหอะ บางทีก็ต้องใช้ โอ้มีขี้ป่าเลย มีนาเดินกับยอนดี
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
ช่วยๆกันหน่อย เออดี <coughs> ดีมาก
พร้อมแล้ว
อ่าเก็บมันให้ได้สักคนหนึ่ง ถ้าเก็บได้ปุ๊บแล้วก็ได้ dark แล้ว
Been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
จริงดิ เอาจริงดิ
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
นี่เข้าขั้นวิกฤตแล้วนะเนี่ยเราตายหมดเลยอุ๊ยโห แฮ่
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
ผีหลอก
You have defeated an enemy.
อย่ารู้นะอยู่ไหนกันอะ
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ กายเนื้อช่างเป็นภาระ
พุ่มหมูหวานอาจจะมี มันก็มีสี่สี่ ยายายาขอครบสามสิบ เจ๋งอันนี้นะครบสามสิบ โบนัส damage ล่อ ulti มันไปดิ
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮ
มี ulti มันสู้ยาก ถ้าดึงแล้วใช้ ulti ใส่มันได้มันจะโดน stun ชั่วคราวทำงานให้ได้มีนะ ฉันเชื่อในตัวคุณ คุณทำได้ คุณคือมีนะ แม่งเกิดแล้วไอ้นาตยะ เฮ้ยเดี๋ยวสุดระยะสุดระยะเดี๋ยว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 
ผู้ฟังที่ดี
โอ้ไม่ใช่ตายสักตัว เออ แม่งเอ้ยอุตส่าห์ทำให้ใกล้ตายขนาดนั้นแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ อะไรวะ อะไรเนี่ย เฮ้ยเออดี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 แล้วดีแล้ว เฮ้ย ไปคนนึง What the hell เฮ้ยเดี๋ยวเก็บเก็บคิวได้ไอ้เจ๋ง ในพุ่มในพุ่ม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เวลฮามน่าจะอยู่ในพุ่ม เมื่อกี้เพิ่งตาย เหมือนเห็นเพิ่งตาย เปิดแมปเออดี ทำดี ตอนนี้ไม่มีใครนะมันไม่น่าจะมีตัวไหนเดินกับช้างนาช้างนาอยู่เดี่ยว
ยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม
<coughs> เพราะไม่มีตัวไหนที่น่าจะอยู่ด้วยได้สองนั้นอยู่ด้วยกันช้างนาตัวหลุด
กรุณาอยู่เงียบๆ
ต้องหาตัวมอนตี
การปฏิเสธถูกลบล้าง
เฮ้ยเข้าวง ต้องเก็บสามตัว อย่าให้มันรวมกลุ่มกัน โอ้ไม่เจอ เสียฟิก ถ้าเราสู้แบบลุยเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์
เราสู้ไม่ได้ ถ้าเราไม่รวบหมดอ่ะ สู้ยาก แล้วก็ห้ามไปออหน้าป้อม เรามา in fight กันดีกว่า เราทำให้เขาอ่ะ แบบล่อเขาว่าเราจะเอา dark อ่ะ เรา in fight เอา in fight อย่าตีนะ อย่าตี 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 อย่าตี
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อต
คิดและถ้าเอาไม่ทันนี่ ไปเรียกมันมาทำไม เออทัน เออทัน
แถวหน้าเลยสำหรับแขกท่านนี้
มียอนทั้งคนเออเราชนะ เผื่อไว้ เผื่อบรรลัย
ฟังที่ดีนั้นหายาก
อันติ มันกดล้าง ตายอ้า พลาด พลาดหมดทีม เฮ้ย What are you doing bro? ฆ่ามันได้ฆ่ามันได้ฆ่ามัน เออ ลอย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 มาตัวเดียวมาตัวเดียวมันมาตัวเดียว ลอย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 
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ลอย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  พระเจ้า พึ่งมีประโยชน์ กล้าพูดเต็มปากว่าคุณพึ่งประโยชน์ ยอกคุณมีประโยชน์ทั้งเกม ถ้าขาดคุณก็ไม่มีใครเครียดทำเลนสูง คุณทำเลนสูงมาก ถึงคนอื่นจะบอกคุณแหลม แต่คุณก็รอดกลับมาได้ บางเวลา ซะส่วนใหญ่ นี่ นี่ เห็นว่าดาวีโก แป๊บนะ อืม แป๊บนะทุกคน ละมีแค่ตาเดียว เพราะเกมเมื่อกี้ตึงเกินมือ เหนื่อยเลย